สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์นะคะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนานะคะ ที่เรากำลังปั่นจักรยานอยู่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ปั่นมา ห่างจากหมู่บ้านพอสมควรราวสิบกว่ากิโลแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปตามเส้นทางที่เราอยากไปนะคะ ก็ผ่านหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ยามเช้าๆเนี่ยอากาศจะดีมากเลยนะคะ ลมแล้วก็พัดเย็นๆนะคะ แต่ยังไม่ออกแรงจนเกินไปค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานฝนตกค่ะ ทำให้อากาศวันนี้เย็นลงกว่าเมื่อวันก่อนมากเลยนะคะ แล้วท้องทุ่งนาเนี่ยค่ะ เขาก็เขียวขจีขึ้นมันขึ้นมาถ้าท่านตาเห็นเลยนะคะ การพูดจาของคุณยายก็อาจจะ ผิดบ้างถูกบ้างนะคะ เพราะว่ากำลังปั่นจักรยานอยู่ค่ะเพื่อนๆไม่งามนะคะ เพราะว่าขาดน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ดีใจมากเมื่อวานก็ตกหนักนะคะ แต่ก็ยังไม่มี น้ำตามทุ่งนาเลยค่ะ โอ้ยตรงนี้เราก็ไม่เจอสวนข้าวโพดด้วยค่ะ สวยงามเลยค่ะ นี่ถนนค่ะ เป็นความสุขค่ะ ที่ได้ออกมาปั่นจักรยานนะคะ ในยามเช้าๆนะคะ ปั่นไปด้วย เก็บคลิป ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความสุข ว้าว อะไรจะ perfect ขนาดนี้ค่ะ การปั่นจักรยานของคุณยายก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะคะ รถมันก็มีวิ่งแต่ไม่ได้ว่าวิ่งเยอะนะคะ แต่เราถ่ายวิดีโอเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ความปลอดภัยนะคะ วันนี้คุณยายได้เอาความสุขที่คุณยายได้ปั่นจักรยานมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เส้นนี้ก็จะทะลุไป ที่อำเภอห้วยราชเลยนะคะเพื่อนๆ อีกหน่อยเราก็จะถึงที่ว่าการอำเภอห้วยราชนะคะ ถ้าเราขี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวนะคะ แต่ปั่นจักรยานก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ โอ้แถวนี้ก็มีไร่อ้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ไร่อ้อยสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ หลายไร่เลยนะคะ สิ่งที่กลัวที่สุดในการปั่นจักรยานนะคะ กลัวน้องหมาค่ะ กลัวน้องหมาเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะมาทักทายเรานะคะนี่สิ่งที่คุณยายกลัวนะคะ ถึงแล้วค่ะ ที่เราเห็นตึกเหลืองๆนี่ก็คือเป็นโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมค่ะแล้วตรงข้ามนี้ก็เป็น ที่ว่าการอำเภอห้วยราชนะคะ คลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วดูให้จบนะคะพร้อม รางวัลนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายการค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ